มีหลวงพ่อหลวงพ่อทองก็สึกไปแล้ว ฝึกจะทำฝังตะกรุดไง
ครับ
ก็หลวงพ่อผมจะฝังตะกรุดได้ไหมตอนอยู่เขาน่ะ
ครับ
ได้อะไรก็ได้อะไรผมก็ให้ท่านหมดแล้วท่านว่างี้
อืม
งั้นมา
ม้วนแล้วก็มีการตัดตัดแล้วก็จึงมีการเจียใหม่แล้วก็จะเวลาเป็นโหลดแล้วก็ที่เวลาตอกตะปูเข้าไปนี้แล้วก็เอาทองคำหยดยัดเข้าไปยัดไปก็ดึงตะปูออก แล้วทีนี้หลวงพ่อก็มาเป่า
เชื่อหรือไม่เชื่อกูก็ไม่ว่ามันต้องการให้กู มันต้องการมันอยากได้ก็ให้มันไปกูจะได้เงินมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
เสร็จแล้วนั่น เจ็บไหมเจ็บไหม นิดเดียว
ลูกต้องลูก